เป็นปลาช่อนเลยแต่มันขึ้นปากแหลมไหมฮะ
ใหญ่อะ
แต่มันจิบน้ำปากแหลมเลย
ให้หลุดนะ
ตกเข้าไปในปาก ช่อน เฮ้ยโด ดิ โดหรือช่อน ช่อน โอ้โหแล้วไซส์ ว่าแล้วกัดตึงๆ เหงื่อท่วมเลยตัวเดียว ครับเป็นเขียดจั๊มฮะ เนี่ยเหยื่อกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งฮะนี่ อันนี้น่าจะโลกว่า โล6โล7ได้ฮะเขียดจั๊มนะเป็นหนึ่งฮะ ตีมันน่าจะเป็นชั่วโมงได้ละ เหนื่อยเลย โอเคเลยครับเขียดจั๊มกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตุ่มนะเป็นหนึ่ง เยี่ยมเลยครับ